ที่นี่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีจังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยวเราเข้าชมพื้นที่กันเลย
เริ่มจากห้องเกียรติคุณไม้กลายเป็นหิน ภายในห้องก็จะมีหินลักษณะต่างๆ สวัสดีครับผมลุงโอ๊ตใจดี วันนี้ผมพาทุกคนชมพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ถ้าพร้อมแล้วตามลุงโอ๊ตไปชมพร้อมกันเลยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องแอนิเมชันกำเนิดโลกกันครับ ไป
ก็เป็นเรื่องราวเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตในโลกของแต่ละยุคหลังจากที่ดูแอนิเมชันกำเนิดโลกแล้ว ก็จะไปต่อที่ห้องสู่โลกของไม้กลายเป็นหิน ซึ่งจะบอกถึงปัจจัยต่างๆ ว่าทำไมไม้ถึงกลายเป็นหินได้ และเราเจอไม้กลายเป็นหินได้อย่างไร เรายังอยู่ในโซนของห้องไม้กลายเป็นหิน แต่ในห้องนี้ลักษณะของเขาจะเป็นแบบเนื้ออัญมณี ผิวออกเรียบๆมีสีต่างๆ หลายแบบหลายขนาด ไปกันต่อครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสมัยยุคหิน และยุคต่อๆมา และได้ชมความเป็นมาต้นกำเนิดและวิวัฒนาการของช้าง ในแต่ละยุคจนถึงปัจจุบัน สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของไดโนเสาร์ ขออินกับบรรยากาศหน่อย คุณลุงต้องเดินชมแบบเงียบๆและไม่ส่งเสียงดัง แต่ที่จริงว้าวทุกมุมถ่ายรูปทุกจุด สะดวกใกล้ไกลหรือถ้าได้ผ่านแวะมาได้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณี จังหวัดนครราชสีมา ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องลุงโอ๊ตใจดีจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ